ถ้าผู้หญิงชวนเรามีเพศสัมพันธ์ด้วย เราจะทำยังไงดีครับ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กผู้ชายเขาจะถามว่าผมจะชวนผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ยังไง
จะชวนยังไง เออ
แต่ตอนนี้โดนผู้หญิงชวนซะแล้วสิเรา
เออโลกมันหมุนกลับเพราะฉะนั้นจะตอบน้องว่างี้มีคำถามถามว่าถ้าผู้หญิงชวนผมมีเพศสัมพันธ์แล้วผมไม่มีเนี่ยผมไอ้ควายไหมอ่านี่เป็นคนถามเลยผมบอกนอกจากน้องไม่เป็นไอ้ควายแล้วน้องยังเป็นคนซึ่งมีสติสัมปชัญญะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องโดนผู้หญิงชวนมีเพศสัมพันธ์แล้วน้องตั้งสติว่าน้องจะไม่มีน้องมีสติสัมปชัญญะสมควรที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตเพราะรู้จักอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเย้ายวนได้ถามต่อว่าถ้าน้องมานั่งมองว่าแล้วถ้าน้องจะมีน้องจะมีไปทำไมอันที่หนึ่งอ้าวมีก็สนุกก็สนุกมีแล้วมีความสุขก็มีความสุขมีเสร็จแล้วมีจะมีโอกาสจะติดโรคไหมมี
ค่ะ
มีโอกาสไหมถ้าผู้หญิงคนนั้นท้องอยู่และให้น้องบังคับจะให้น้องเป็นพ่อของลูกในอนาคตเขา
อืม
มีโอกาสมีโอกาสไหมที่ผู้หญิงคนนั้นก็ติดเอดส์อยู่แล้วเขาเกิดจากอยากจะล้างแค้นผู้ชายที่เหลือแล้วมาให้น้องมี
อืม
น้องก็ลองนั่งนึกต่อว่าจะมีผู้หญิงดีๆสักคนไหมมาชวนน้องมีน้องตอบได้เลยอันสุดท้ายว่าคงไม่มีน้องก็ตอบตัวเองได้เลยว่าแบบนี้ฉันกลับบ้านไปไหว้แม่ดีกว่าขอบคุณครับแม่ที่เลี้ยงดูผมมา
ค่ะ
ถ้าผมเนี่ยอยู่ดีๆมีผู้หญิงมาชวนให้ไปมีเซ็กเนี่ยผมกลับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกกลัวนะ
แล้วครับ
กลัวว่าเฮ้ยถ้าเขาขอเรามีเซ็กง่ายๆแสดง
อืม
ค่ะ
ว่าเขาก็ทำแบบนี้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน
อืม
เออ
อืม
อืม
กับเราไม่ใช่คงไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครั้งแรกต้องเป็นเราชวนไม่ใช่เขามาชวน
ครับ
<laughs>
แสดงว่าของเราอาจจะเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วนับไม่ถ้วน
โอ้น่ากลัวเหมือน
เออ
นะน่ากลัวครับ
กันนะคะเสี่ยงสูงมากเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆครับ เคยดูหนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลายไหมครับผมชอบสโลแกนเรื่องนี้มากเขาบอกว่าเสน่หาชั่วข้ามคืนแต่ขมขื่นชั่วนิรันดร์ครับ
อื
โอ้โห
ฮะ
ม
ผมไปแล้วนะครับกลัวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะชวนคงมี
ฮะ
<laughs> แล้วถ้าเกิดมีต้องป้องกันตัว
ถ้ามีต้อง
ครับ <laughs>
ป้องกัน
รักคืออะไร